สวัสดีค่ะ ชื่อกาญจนาทิพย์มากนะคะ เป็นสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรปลอดภัย PRM จังหวัดตราดนะคะ ซึ่งกลุ่มวิสาหกิจค่ะตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะคะ วันนี้เราจะมา สาธิตเนาะวิธีการทำวัสดุเตรียมฟื้นฟูดินนะคะ หรือชาว PRM นะคะ เราจะเรียกว่าวัสดุสูตร 1นะคะ ซึ่งวัสดุเตรียมฟื้นฟูดินนะคะ เป็น ก็เรียกอะไรนะคะ เป็น ตัวตั้งต้นหลักในการที่จะทำให้เรา ฟื้นฟูดิน วัสดุเตรียมฟื้นฟูดินสูตรของ PRM นะคะที่จะใช้นะคะ สารตั้งต้นที่เราจะใช้ พวกเราจะเรียกกันว่านวัตกรรมของ PRM นะคะ ก็จะมีตัวซูเปอร์โซคอนนะคะ แล้วก็มีอะมิโน ของ PRM ยูเรีย ขี้วัว แล้วก็ เพื่อเพิ่มความชื้นให้เขานะคะ ก็จะมีน้ำนะคะ ส่วนอุปกรณ์ในการ ทำงานของเรานะคะ ก็จะมี ถ้วยตวงหรือว่าตาชั่งก็ได้นะคะ แล้วก็ จะมีถังสำหรับผสมวัสดุทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะอะมิโนนะคะ เวลาใช้งานเราต้องเขย่าก่อนนะคะ อย่างอันนี้เราจะใช้อะมิโน 150 ซีซีนะคะสำหรับวัสดุเตรียมฟื้นฟูดิน โอเค แล้วก็ โซคอน 1 ขีด 100 กรัมนะคะ แล้วก็ยูเรีย 1 ขีด 100 กรัม เหมือนกันนำส่วนผสมอะค่ะ โซคอนใส่ลงไปใน ถังที่เราจะใช้สำหรับคนนะคะ 4600 นะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ 1 ขีด หลังจากนั้นนะคะ เราก็คนโซคอนซูเปอร์โซคอนกับยูเรียนะคะ ให้เขาเข้ากันนะคะ เพื่อที่จะ ตัวโซคอนนะคะเขาจะไป เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไปทำให้ยูเรียเขาไม่ระเหย เพราะว่าปกติยูเรียเวลาเขาเจออากาศก็จะระเหยเร็ว นะคะ หลังจากนั้นก็ใส่อะมิโน 150 ซีซีนะคะ แล้วก็ คน ให้เข้ากัน แล้วก็ เติมน้ำค่ะ เติมน้ำลงไป น้ำนี้เราจะใช้เท่าไหร่อะค่ะ ขึ้นอยู่กับ ความเขาเรียกความแห้งของขี้วัวนะคะ โดยปกติถ้าทำปุ๋ยเวลาเราทำปุ๋ยหมักอะค่ะ ความชื้นมันจะอยู่ที่ 60-80% นะคะอ่ะพอก่อน ก็คนให้ละลายค่ะ ก็คนให้ละลาย หลังจากนั้น เราก็ไปเตรียมขี้วัวนะคะ 1 กระสอบนี้มันจะอยู่ประมาณ 10 กิโลถึง 12 กิโล นะคะ ปกติขี้วัวเราจะใช้ขี้วัวนม นะคะ ขี้วัวนมหรือว่าเป็นขี้วัวที่เขาเลี้ยงลานปูนนะคะ เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกอะไรนะคะ พวกเยี่ยวพวกอะไรที่เขาเวลาเขาถ่ายแล้วมันจะไปปนกันอยู่กับขี้วัวค่ะ แล้วก็เทคลุกเคล้าลงไปนะคะ ผสมเลย ปกติเวลาเราทำขี้วัว ทำวัสดุเตรียมฟื้นฟูดินนะคะ เขาจะให้เขามีความชื้นที่พอเหมาะค่ะ มันจะอยู่ที่ 60 หรือ 80% แล้วแต่ว่าเรา ต้องการนะคะ อย่างครั้งนี้ขี้วัวเขาจะแห้งนิดนึง ฉะนั้นน้ำที่ใช้ ตอนนี้ที่ใส่ไปประมาณ 12 ลิตรแล้ว นะคะ แต่วิธีการดูง่ายๆอะค่ะ สำหรับเวลาคนทำปุ๋ยนะคะ ใช้วิธีการกำ อย่างนี้ค่ะ เราหยิบ วัสดุฟื้นฟูดินที่เราทำอะค่ะ แล้วก็กำให้แน่นนะคะ ไม่ให้มีน้ำออกง่ามมือเนาะ แล้วก็ถ้ามันเป็นก้อน ถ้าเขาเป็นก้อนอยู่นะคะ เขาก็จะใช้ได้ แต่ถ้ามีน้ำออกง่ามมือเยอะ เขาจะแฉะไป แต่ถ้าเขาแตกตัวออกมา อันนั้นคือความชื้นก็น้อยไปนะคะ อย่างอันนี้พอได้แล้วค่ะ เมื่อคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเก็บใส่กระสอบเลย หรือว่า โดยเราจะใช้ถุงใส่ไว้ข้างในกระสอบนะคะ กระสอบก็เป็นกระสอบขี้วัวเมื่อกี้เนาะ หรือว่าถ้าใครไม่มีถุงแบบนี้นะคะ อาจจะใช้ถุงดำก็ได้นะคะ ใส่ มัดปากถุงให้แน่นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ ที่ร่มนะคะ 7 วัน ก็สามารถใช้เอานำไปใช้ได้แล้วค่ะ ต้นทุนของวัสดุเตรียมฟื้นฟูดินนะคะ ถ้าทำเองก็อยู่ที่ประมาณ 80 บาทนะคะ แต่ถ้าต้นทุนของกลุ่มนี่อยู่ที่100 กว่าบาท เพราะว่าจะมีค่าแรงงานกับค่าเครื่องจักรด้วยนะคะส่วนขายปลีกที่กลุ่มจะขายอยู่120นะคะ อันนี้เขียนชื่อให้เขานิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาทำหลายอันมันจะไม่รู้ <laughs> เขียนชื่อแล้วก็วันที่ให้เขาหน่อยนึง 7 วันนำไปใช้ได้นะคะ ก่อนตอนนำไปใช้ เปิดกระสอบทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้แอมโมเนียเขาระเหยออกไป แล้วก็นำไปใช้ได้